ครับ มาเอาขี้เก่าเมื่อคืนนะครับเนี่ย <laughs> ขี้เก่าครับ <laughs> ยังเหลืออยู่นะครับ หนึ่งดอก เมื่อคืนได้หมู่ใหญ่นะครับ อีกสองดอกครับ นี่ครับ ดอกยังเหลือจากเมื่อคืนนี่ครับ
บ่เหลือดอก โผล่ใหม่
โผล่ใหม่แล้วครับ
ขามัน เอาขาเล็กๆ ก่อนนะ
เดี๋ยวงัดทั้งงัดตาเช้าซะเนาะมื้อนี้
โอ้ย บ่ได้
ได้สี่ดอกนะครับ
เสียดายให้ บ่ได้ขาเลย
นะครับ มาแล้ว มาแล้วงัดเลย
เอาอันนี้ก่อน เหยียบ ขามันก็ได้บ่สุดแต่อันนี้
แต่ถ้ามีเป็นพันดอกสิงัดบ่ล่ะนี่ งัดคือเก่าเลยติ เป็นพันดอกก็ได้
บ่งัดสิเฮ็ดจั่งใด
<laughs> งัดเบิดมื้อก็ได้เนาะ คันมีงัดเนาะ
เขาบ่กินก็ได้
เออ โอเค
เก่าก่อน
เอาฮอยเก่าก่อนครับพี่น้อง เก่าก็ขึ้นพอได้งัดอยู่ครับ เออ หาซ้ำฮอยเก่าเพิ่นก็พอได้อยู่ <laughs> งัดทั้งงัดตาเช้าอยู่มื้อนี้ โอ้ ขายาวอยู่เด้อครับ
สี่ดอกนะ
สี่ดอกครับ
ต้องพูดก่อน
นี่ครับ หัวกระสุนนะครับ รุ่นนี้ ขึ้นใหม่ๆ เลยครับนี่ ครับ โอ้ ขายาวๆ งามๆ ครับ มีสามดอกครับ ใช่ละ อุ้ย
โอ้ย
เอ้ย ขาดจ้อย
อุตส่าห์ระวังอยู่เด้อนี่
เนาะ
ยังได้ ตามมาจนได้
เอาเท่าที่เอาได้นั่นล่ะพี่น้อง
ได้แปดดอกนี่นะ
แปดดอกครับ งัดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เทื่อละส่ำนี้ก็สิได้หลายตัว เห็ดปวกกำพร้าครับพี่น้อง เป็นดอกเดียวครับ เป็นสองดอก เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ งัดยากเลยนะครับ โอ้ งามอยู่เด้อครับ โอ้ย ขาขาดซ้ำ เสียดายเด้ โอ้ กล้องก็ได้ นะครับพี่น้อง เห็ดไข่งามๆ ครับ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย นะครับ ดอกนี้ โอ้ย ขามันนั่นน่ะตัวนี้ จุ่มๆ สองดอกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ สวยๆ ครับ ดอกนี้งามครับ สวยๆ มาหายามมื้อเช้ากับมันคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ป่านี่ หาแลงกับมัน หาเช้ากับมันครับ ครับพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง สวยๆ ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง งามเด้อครับเนี่ย คนหลายหลายครับพี่น้องมื้อนี้ ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง เห็ดไข่ดอกสวยๆ ครับ สวยดีครับดอกนี้ ครับ พี่น้องครับ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งครับ
3 กิโล
สองดอกครับ โลละดอกครับ ครับพี่น้อง โอ้ย งามๆ เลย จุ่มหนึ่งครับ งามครับ เป๊ดพี่น้อง สุดยอดของความงามเลยครับดอกนี้ นี่ สุดยอดของความงามครับ สองจุ่มครับพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งครับ สองจุ่มครับ จุ่มหนึ่งอยู่ข้างทางเลยครับพี่น้อง ข้างถนนเลยนะครับ ได้อยู่กลางถนน ข้างถนนครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ งามๆ เลยครับ ดอกงามครับพี่น้อง สวยๆ งามๆ เลย ดอกงามครับพี่น้อง สวยครับ ครับพี่น้อง งามอยู่ครับ มีแนวแทะแม่นเล็มแหน่นิดนึงครับ พี่น้องเอ้ย กำลังพ่นขี้ดินขึ้นมาเลยครับ พี่น้อง บาดนี้ แนวสำคัญก็คือ เสียมก็บ่ได้เอามา มีดก็บ่ได้เอามา มันคักบ่บาดนี้ <laughs> เดี๋ยวสิใส่อาวุธลับพิเศษครับ <laughs> โอ้ พี่น้อง เสียมก็บ่ได้เอามา มีดก็เอาไว้รถนะครับ <laughs> บ่คิดว่าสิมาพ้อจั่งซี้ งัดขึ้นมาแล้วครับ นี่ก็ใส่ได้คือกันละ นี่ <laughs> โอ้ย พี่น้อง พู้น ดอกบักใหญ่หนึ่งครับ พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง อ๋อ สวยครับ อีดพี่น้อง เห็ดเผิ้งตองครับ ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ เลย มีเจ้าของพร้อม อันนี้เห็ดมันปูเด้อครับ เป็นคล้ายๆ กับเห็ดหูหนูหรอครับ รสชาติเหนียวๆ นุ่มๆ สั่นละ เห็ดมันปู ไปผัดครับพี่น้อง เอาไปผัด เอาไปผัด ครับ ผัดแซ่บเด้อครับ ผัดใส่ไก่ใส่หมู ดอกหนึ่งครับ โอ้ โครงการคนละครึ่งอีกแล้วครับ เห็ดไข่ยังว่ามดอกหนึ่งครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ โอ้ย จะแม่นทั้งซวยทั้งโศกครับพี่น้อง ตอนพ้อเห็ดปวก ตั้งกล้องถ่ายอย่างดีแล้วครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปรากฏว่ากล้องมันบ่เล่นครับพี่น้อง จนว่างัดเห็ดปวกหมู่บักใหญ่ จนว่างัดจบเบิดแล้วครับ มาเบิ่งกล้องโทรศัพท์แล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันบ่เล่นครับพี่น้อง เสียดายครับ แต่ว่าเอารูปแม่ปิ๊กนั่นเห็ดปวกมาให้เบิ่งอยู่ครับ รูปแม่ปิ๊กกำเห็ดปวกมาให้เบิ่งอยู่ครับ เสียดายว่ามันถ่ายแล้วมันบ่เล่นครับพี่น้องเอ้ย นะครับ กะลาพี่น้องไปด้วยภาพเก็บเห็ดมันปูครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจารย์ดงพาเลาะให้แหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในคลิปใหม่ๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับพี่น้อง เสียดาย เสียดาย เสียดายคลิปงัดเห็ดปวกครับพี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่น้องจั่งไปเบิ่งเห็ดปวกนะครับ ที่เก็บได้นะครับ ที่งัดได้มื้อนี้ครับ จั่งไปเบิ่งครับพี่น้อง สำรวจกะต่าไปนำในตัวครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับ
ครับพี่น้อง อันนี้คือผลงานมื้อนี้นะครับเด้อ ออกล่าเห็ดปวกก็ได้สมใจอยู่ครับพี่น้อง นี่ออกล่าเห็ดปวกวันนี้ ผลงานวันนี้นะครับ ครับ กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องจารย์ดงพาเลาะให้แหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ